สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพบกับแม่เพ็ญคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าช่องของแม่เพ็ญ Channel จ้าพี่น้องจ๋าได้ตำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มใหม่แม่ยายอยู่บ้านเราเฮ็ดไว้ให้จ้าเราอาจใส่ขวดไว้ให้พี่น้องจ๋ามีกุ้งพร้อมเด้อพี่น้องได้กินกุ้งพร้อมพี่น้องสุกแล้ว อันนี้ก็ รอบสองเลยนะจ้าได้กินผักอันนี้ก็เอิ้นว่าผักฟินเล่บ่ มันสิกรอบ อันยอดผักเกษตร อันนี้สิเป็นผักชีลาวพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกินข้าวเหนียวเด้อจ้า ให้มันขวมลงนี่โลดอีหยังก็ได้ มันก็สิ เนี่ย สิบ่ได้กิน แม่เจี๊ยบทานนั่นเด้นี่ มาพี่น้องโอ้ หอมพุ่งมา แซ่บเด้อผักเกษตรเนี่ย เข้ากัน กับซุปหน่อไม้ส้ม ยอด ผักเกษตร เข้าเดือนพฤศจิกาแล้วนะจ๊ะ
จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
มากินข้าวนำกัน
โอ้ยกินนังจ้า
คือหอมเตี่ย
จ้าทายา
หอมยา
ทายาจะปวดขา จะเป็นแต่เสียบเนี่ย
ผู้หญิงกุ้ง ไปไหม เอาตัวมันขึ้นมา
พอพอ โอ้โหเดี๋ยวกูจะจ้ะ
ได้มืออิ่มแล้วกินน้ำ
ปลากุ้งยังหลายเลยจะปรุง เอาขึ้นมาสมีเลยจ้ะพอแล้ว
ลูกซ้ายบ่ค่อยมักเนาะ
กิน ตำน้ำไม่สุกน้ำไม่เพ็ญเจ็บๆ ก็แซ่บจังมันอยู่จ้ะ
แม่เขากล่องบ่ทำไมเอ๊ะ
พอแล้ว
บ่เขามีเครื่องมัน
เครื่องเอาจ้ะ ก็กระเทียม
แซ่บเนาะ กระเทียมอ่อน
แต่มีดอกพร้อมกินมันๆเนาะ
เนี่ย ก่อนพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มใหม่ก็แซ่บแล้วเนาะ แม่ยาย
ยายเฮ็ดมาให้จ้ะพี่น้อง
อ้าว
กุ้ง กุ้งใส่เลยจ้ะ ก็ผักอย่างแม่
นั่น เป็นเล่
กินเลย
คือผักกาดเขียว คือผักสลัดอยู่นั่นน่ะ
บ่ แต่มันหวานเนาะ หวานกรอบ
ขาวขาวเลยเห็นไหม ขาว
สีดำ มันทำยังไง
เส้นนกอันนี้ค่ะ โอ้ ตัน อุ้ย หน่อไม้ส้ม
นกไก่นาจ้ะ เห็นบ่ นกไก่นาเป็นห่วง
แล้วบางเทศน้ำ
จ้ะ
หวาน
อ่อนหวาน
แต่ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บเข้ากัน แม่ก็แบบผักแพรวหรือเปล่า
โอ้ยลืมลืมจ้ะ ไปทางผีไม่ลืม
ฟันหนองว่ามันเขียวไปทางเด็ด
ติดอยู่ข้างล่าง
อืม
จ้ะ บ่กินในฟัน
อืม แม่กินข้าวอยู่แม่สิจับแต่
ในฟัน
โอเค ลูกชายจับกล้องให้เจ้าล่ะพี่น้องจ้า
จ้า ลูกชายเบิ่งกล้องให้พี่น้อง เหมือนสัตว์เลยพี่น้อง อากาศครึ้มจ้ะพี่น้องแต่ว่าร้อนจ้ะ เอา
พี่ตัง พี่ตัง ไฟใหม่มาแล้วออกมาเบิ่งนี่ลูก เร็ว น้องมาท่านน้องเขาจับกล้องให้แม่อยู่หั่น ไม่บ่ ไฟไม่หมอบ่
บ่ครับ
เอาแม่กินนะน้องให้แม่กินมันงามตัวนี้จ้ะ
ขอบคุณจ้า
เป็นน้องอารมณ์ดี
จ้า แกให้พร้อมแล้วมันดีเลย ว้าว
เดี๋ยวถ้าตำของแม่นะ แม่สิตีเลยเด้ ยังค่อยกินนี่ แกะให้แล้วบ่กินดิพี่น้อง
เนี่ย ผักกระเฉดไหม น้ำกัด
โอ้โห แบบนี้ น้ำไม่อิ่ม บอกไม่เก็บบอกกุ้งมาอีกจ้ะ
กินบ่หมดเลย
สุด
ดอก มีดอกเสีย แซ่บมากจ้ะ
ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดติดตามช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วค่ะ
จ้า